สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานตอนล่าง จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกันในบ่ายวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปติดตามลักษณะอากาศของบ่ายมื้อนี้ค่ะว่ามีลักษณะอากาศเป็นแนวใดแน่ ค่ะสำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศมื้อนี้บริเวณภาคอีสานตอนล่างของเฮาอุณหภูมิสิลดลง สองถึงสาม องศาเซลเซียสมีอากาศเย็นกับมีลมแรงค่ะ ส่วนลมนะคะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะความเร็วลมอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดของบ่ายมื้อนี้ค่ะสิอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้ามื้ออื่นค่ะอยู่ที่ สิบหกถึงสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ ต่อมาเรามาเบิ่งการคาดหมายลักษณะอากาศเจ็ดมื้อข้างหน้าระหว่างวันที่หนึ่งถึงเจ็ดธันวาคมค่ะช่วงแรกค่ะช่วงวันที่หนึ่งถึงห้าธันวาคมบริเวณภาคอีสานตอนล่างของเฮา จะมีอุณหภูมิลดลงอีก สี่ถึงหก องศาเซลเซียสค่ะ แล้วก็มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงส่วนลมก็ยังเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลมอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นค่ะอยู่ที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ องศาเซลเซียสส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นค่ะอยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ ต่อมาเรามาเบิ่งช่วงที่สองค่ะช่วงวันที่หกถึงเจ็ดธันวาคมบริเวณภาคอีสานตอนล่างของเฮา จะมีอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสแล้วก็มีอากาศเย็นค่ะ ส่วนลมก็ยังเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นค่ะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นนะคะอยู่ที่ สิบหกถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะสำหรับช่วงนี้ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องดูแลสุขภาพร่างกายด้วยมั้งเด้อค่ะเนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงมื้อนี้กฤษดาวงศ์สวัสดิ์ขอลาคุณฟังไปก่อนพ้อกันใหม่มื้อหน้ามื้อนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน